แหม
สวัสดีครับ พบกันแล้ววันนี้ช่องบ่าวโอ๋
เราจะไปกินอ่ะ
วันนี้ได้ทุเรียนมาครับเนี่ยหมอนทอง โอ้ สุด ไปหาซื้อกินเด้อครับโลละ100ตลาดเทิดไทย
บ้านเอง
เบิ่งคนแกะเบิ่งคนแกะทุเรียนครับ เบิ่ง มือเปล่าเซียนอีหลี
อืม
โอ้ โหปฏิโต
ไอ้ยังที่ไม่ชนรับพี่จะไป
ซิมก่อน
โอ้มีชิมก่อนอีก
ไม่ชนรับ
เมื่อนี้เท่าไหร่เนี่ย
320
300ลี่โอ้
320
โห เบิ่งครับ เบิ่งท่านั่งแกะทุเรียนพี่น้องเอ้ย น้องจูน น้องจูนเนี่ยกัดโชว์กล้องหน่อยเลย กัดคำใหญ่ๆเลยกัดเร็ว
ไม่เอาแล้ว
เอา
จับว่าใครสวยเลย
กันแล้วไม่เอาแล้วสั่ง
พี่กินได้ พี่กินจ๋าแดง มาบอกให้กินก๋วยเตี๋ยวปะ รู้สึกว่าทำไม
โอ้เลยจะเก็บเนี่ย300
เราล่ะ
เดี๋ยวซื้อแบบนั้นบ่ไหว
แต่ยังเว้าอยู่ว่ามันบ่หวาน
สวัสดีครับ มากินแล้วครับมื้อนี้ ทุเรียน ใหญ่โตๆ
Okay. Yeah.
กินไหมลูก กินทุเรียนกับไอ้อุ่น
ว่าเธอมากแล้ว
กินทุเรียนกับไอ้อุ่น
เอาจังซี่ล่ะ ซื้ออย่างมานี่กลัวสิได้กิน ดีบ่ดีกินคนเดียว
ฝูงบินต่ำ โอ้ ตัวใหญ่ๆเลยครับ กินไหม พี่จูนกินเปล่า
ไม่กิน
อ้าวไม่กินเหรอ
ค่ะ
ไอ้อุ่นกินไหม
กิน
เนื้อ กินเอากัดโชว์กล้องนะโชว์เลย เอาพี่จูนกัดเลยกัดโชว์กล้อง นู่น เอา กินเลยครับ
ได้ยินบ่
เลิศค่ะ
มาเหลือ
ใส่กัว
แม่กินไหม
มาพี่ไปเองเองหาไปเลยไปเลยนะ
อร่อยครับ หอม โลละร้อยโลละร้อย ผู้ใดหิวก็ไปซื้อเด้อครับ ตลาดเทิดไทย โฆษณาให้ตลาดเขาพร้อมโอ้สุดยอด
ลุกขึ้น
เอาไปให้แม่รัก
บ้านแหล
แตงโมต่อครับ มื้อนี้
เข้าบ้าน
หวานหวาน แดงแดง หวานครับ
โอเค ไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไอ้อุ่นท่านไหนเป็นหรือเปล่า
แตงโมปลูกเอง
บอกว่าไม่ตัวอะไร ปลูกเองแต่ไม่ใช่ฝีมือเรา
ปลูกเองครับ
ลูกชายบอก
กินเลย
โนโนฮ่าฮ่า
กู้ ก็มากู้ไผ่ผ้ายางบุ้งเทียง ที่กู้ได้มากู้เขามา กู้
ไอ้อุ่นไอ้
อืม
ไอ้อุ่นเดินไปสินะไอ้อุ่นหายด้วย
เด้อพี่น้องครับ แตงโม รอบปิดท้ายด้วยแตงโมครับ
อยากขาย หรือหน่อยนะ
มันมีอยู่แบบนี้เนาะขายไม่น้อย ยี่ห้อมันมีแบบ กินเลยแล้วก็กินซื้อ
มาแล้วพี่ไปละ ไปเล ไอ้มันจะต้องยูพี่หรอกนะแม่ หาพี่ต้องยูพี่พี่ไป หาไอ้มันนั่งยูพี่ ไอ้หนึ่งชุด ทำไม
บอกกับเขากู้เรากู้รอสอนเราเอิ้นเขาไปสัญญากันเสีย
ลุงเออเปิดเพลงให้หนูหน่อย
กู้ฉุกเฉิน
แบตหมด
บอกก็ให้กู้
ตี
มึงลงในเฟซน่ะถ้าก็บ่เห็นเอิ้นผู้ใดไปทำสัญญาอยากเที่ย
ตี โอ๊ย ขี่จะขี่รถอะไรดีกว่า
มันมีกู้ฉุกเฉิน มี
เขียนหน่อยเยอะให้
กู้หนูก็บ่ทันได้อยู่
หน่อย กินได้เยอะให้หน่อย โอ๊ย ไอ้มันถอดกัน ไปเลย อยู่ไหนนะ
เดี๋ยว
ก็บอกว่า
อิ่มแล้วครับ
ทาง
กินมาเบิดดอก
ฮะ
เก็บไว้รอบหน้า
ขอกินหน่อย
เบิ้งลูกหลานครับ
อยากกินหน่อย
เอาไป
ไม่อยากกินหน่อย
ไม่อยากกินใน ไม่อยากกินในคือเม็ด
ไม่อยากกินหน่อย
นี่ กินโชว์เลย ไปกัดคำใหญ่ๆเลย กัดเลย หวานไหมลูก หวานไหม
หนัง
หวาน bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย bye bye หน่อย
บ๊ายบายหนั ง
bye bye แล้ว
พึ่ง
พี่จูน bye bye หน่อยเร็ว
แล้วก็
bye bye เร็ว bye bye